คฤหาสน์หรู ขวัญอุษามณี รวยพันล้านแม่เก็บหมด ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง คฤหาสน์หรู ขวัญอุษามณี รวยพันล้านแม่เก็บหมด โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานกว่า สามสิบ ปี สำหรับขวัญอุษามณี นางเอกสาวคนสวยชื่อดัง ที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหา ทำให้เธอต้องแก้ไขกันอยู่บ้าง โดยล่าสุดชีวิตตอนนี้เหมือนจะ lucky in game ไม่พอยัง lucky in love ด้วย เพราะล่าสุดขวัญอุษามณี ได้เปิดคฤหาสน์หรูของเธอในราคากว่า สี่สิบ ล้าน ที่สาวขวัญลงทุนตกแต่งอย่างสุดอลังการ เริ่มที่สวนรอบๆบ้านของสาวขวัญ ที่จัดเต็มไปถึง สอง ล้าน แต่ทว่าชีวิตกว่าจะผ่านมาอย่างทุกวันนี้ไม่ได้ง่ายเลยทีเดียว ซึ่งที่ผ่านมาก็เป็นที่ทราบกันดีว่า ตั้งแต่เข้าวงการบันเทิง แม่แอ๋วปราณี แม่แท้ๆของขวัญอุษามณี จะเป็นคนคอยจัดการดูแลทุกเรื่องในวงการบันเทิง รวมไปถึงเรื่องรายรับโดยครั้งหนึ่งขวัญอุษามณีได้เปิดใจว่ามีช่วงหนึ่งขวัญขอรับงานเอง ขอทำทุกอย่างด้วยตัวเอง คือตอนนั้นไม่อยากได้วันละสองร้อยเรื่อง ประเด็นมันมีอยู่แค่นี้ คือตั้งแต่เราเกิดมาเราไปมหาวิทยาลัย แม่ก็จะให้แค่สองร้อย แล้วเราก็รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตเรา เฮ้ย ขวัญเราเปลี่ยนได้ เรียนจบปริญญาโทแล้วขอได้แหละก็บอกแม่ว่าหนูจะดูแลทุกอย่างที่บ้านเองหมดเลย ค่าใช้จ่าย ค่านู่นค่านี่ รับงานเอง แล้วมีรายเดือนให้แม่ด้วย วางแผนสวยหรูเลย ตอนแรกมันก็เป็นอย่างนั้น สวยหรูทำได้ตรงตามที่เราคิด แต่พอตอนหลังจากสถานการณ์ที่ทุกคนเจอกันทั่วโลก เสร็จปุ๊บล้มเลย เราก็เลยคิดว่าเราเอาแม่มาดีกว่า เพราะคนอื่นดูแลยังไงมันไม่ดีเท่าแม่เพราะแม่คือคนเดียวที่ไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ที่เข้าข้างตัวเอง เราอยากให้แม่ช่วยเราดูคิว บางทีเรื่องเอกสาร เรื่องกิจการ เรื่องตัง เราก็อยากให้แม่คอยดูแลให้เรา แล้วที่บอกว่าต้องหยิบยืมตังแม่เพราะถูกโกงมันคืออะไร เราคิดว่ามันเป็นตังที่เราได้เรียนวิชาอีกวิชาหนึ่ง จริงๆ มันไม่ได้ตังเยอะอะไรเมื่อเทียบกับการที่เราได้มาแล้วเปลี่ยนนิสัยชีวิตเราเราก็รับรู้แล้ว แล้วคิดว่าข้อบกพร่องมันคืออะไร จะแก้ไขอะไรตรงไหน ซึ่งครั้งหนึ่งสำหรับรายเดือนที่แม่ให้ขวัญอุสามณีนั้น แม่แอ๋วเคยได้มีโอกาสให้สัมภาษณ์เมื่อราวๆปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ว่า ทุกวันนี้ยังให้รายเดือนขวัญเดือนละ สี่หมื่น อยู่ไหม ก่อนที่แม่แอ๋วจะเผยว่า สี่แสน หัวเราะ บอกได้เลยค่ะว่าคู่นี้น่ารักไม่เปลี่ยนจริงๆค่ะ